ถึงเข้าไปนะครับ ถึงครับ
แทงครับเหรอ
แทง
โอ้ผ่าได้ด้วยอ่ะ
เข้าไป
เก่งจังเลยอ่ะ แล้วไงแล้วก็ผ่าผ่าให้เป็นแบบตัวอย่างแบบนี้ โอ้โห อันนี้เขาจะทำอะไรครับ
มาดูนี่ดิ
โอ้
เอ้าไม่ออกแฮะ
ไม่ออกแฮะเหรอ
อืมได้ได้
โอเคอย่างงั้นก็ได้ละ โอเค เอาคั้นใส่อันนี้เลยครับ นี่อันนี้ครับ อืมคั้นเลยครับ
เอาไม่เก็บไปไหน
เอาไม่เก็บไว้ก่อน เอาความคั้นแบบนี้ นี่แล้วก็กดครับก็กดแบบนี้ตืดอ่ะกด
ไอ้น้ำน้ำมันจะไม่ออกมา
ก็กดเดี๋ยวน้ำมันจะอยู่ข้างล่างใต้นี้ครับ เดี๋ยวค่อยเทออก
น้ำมาแล้ว อ่ะ
โอ้น้ำมาแล้วเหรอ นี่อันนี้คว่ำนี่เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งดีว่าอย่าพึ่งสิครับ
ไหนเดี๋ยวเดินออก
นี่ไง มีน้ำไหม
อืม
อันนี้ไงอันนี้คว่ำอันนี้คว่ำครับ อันนี้คว่ำครับ อ่ะอย่างนี้ครับ
ก็
กดครับ กดไปให้แบนๆแบบนี้นะครับ อ๋อ นี่เอานี้ปิดได้ไหม นี่ไง เอานี้ปิด ใช่
มันเปิด
รอนี่มันทำอย่างนี้อย่างนี้ดูสิ ถ้าเป็นแบบเนี้ยน้ำมันจะมาไหม นี่เขาไม่ต้องกดแบบนี้เลย กดแบบนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราเท ลองลองเทน้ำออกสิ มีไหม นี่เทใส่แก้วนี่ เทนี่น้ำมาเจาะตรงนี้อ่ะเท เทแบบนี้ นี่ดูดูเราเทให้
เดี๋ยวหนูเท
โอเคหูมีน้ำนี่ เยี่ยมเลย
นะคะนี่นี่นะครับ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวหนูกินนะครับ
ลองชิมก่อนครับ
อร่อยอร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
เฮ้ย
โอเค รสชาติมันเป็นยังไงอะครับ
มีวิตามินซี
อ๋อมีวิตามินซีเหรอ
รสชาติเป็นยังไงลูกมีรส
อร่อย อร่อย
หวานหรือว่าเปรี้ยวครับ
เค็มหรือเปล่า
หวาน
ไหนหันมาทางนี้สิ